สวัสดีครับพบกับช่างเทคนิคอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนฉีดน้ำแรงดันสูง Pumpkin นะครับ ตัวนี้ เคลมไว้ที่ 50 บาร์นะครับ เดี๋ยวขอดู nameplate หน่อยนะ เขาบอกว่า 50 บาร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองฉีดให้ดูกันจริงๆเลยนะครับว่า ใช้งานล้างแอร์ได้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะล้างแอร์นะ ผมก็เลยจะเทียบกับตัว Sensoneo 100 บาร์ให้ดูเลยว่ามันใช้ได้ไหมอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของเขานะครับ ก็ให้มาเป็น 20 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ ใช้จริงได้ประมาณเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะมีประมาณชั่วโมงได้นะ จากที่ลองๆนะครับ แต่เราไม่ได้ฉีดตลอดอ่ะ มันก็เลยยังอยู่ได้ แล้วเราก็มีแบต Dewalt อยู่แล้วด้วย เราก็เลยใช้แบต Dewalt นะครับ อันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่มีแบต Dewalt อยู่แล้วดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือว่า Power Stack เนี่ย ก็สามารถซื้อไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวแปลงเนี่ยมาใส่ได้นะครับ นี่ผมก็ซื้อมาใส่นะครับ ถามว่าดีไหม มันคงไม่ดีเท่าของเดิมที่เขาออกแบบมานะครับ แต่เรามีแบตแล้วทำไงได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมรื้อไอ้ตัวสีดำๆเนี่ยให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค จะได้สบายใจว่า อ๋อ มันมีวงจรแบบนี้แบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเจ้าตัว Pumpkin ต่อกันแล้วกันนะครับ ก็ Pumpkin นะครับ ตัวนี้ที่ได้มาก็เคลมไว้ว่า 50 บาร์นะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ น้ำหนักมันไม่หนักครับ อันนี้ผมแอบไปเล่นสงกรานต์มาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้พ่นใส่ตรงๆครับ สำหรับหัวดูดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หัวที่ดูดน้ำนะครับ เขาดูดได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงๆเลย เวลาจะออกก็แค่ จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว อย่างเงี้ย ดันเข้าไปเหมือนแบบ สไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ส่วนปลายสายเนี่ย เขาก็จะมีตัวเหมือนตัวกรองมาให้นะฮะ เนี่ย เป็นคล้ายๆแบบเนี้ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเช็ควาล์วในตัว มันจะมีรูปอะไรกิ๊กๆๆเนี่ย ก็คือมันเอาน้ำออกไม่ได้ มันจะเข้าได้อย่างเดียวนะครับ มันเหมือนเช็ควาล์วในตัว แล้วก็ข้างนอกก็จะมีตะแกรงกรองแล้ว กรองความสะอาดแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่เสียบอย่างเงี้ย ผมก็ไปเล่นสงกรานต์ ผมก็หย่อนเนี่ย เอาสายเนี้ยหย่อนเข้าไปในถัง น้ำเย็นๆเนี่ย แล้วก็พ่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้พ่นตรงๆนะ ก็พ่นเป็นละอองเฉยๆนะครับ ขำๆนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาฉีดล้างแอร์นะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นหัวที่เขาเอาไว้ต่อกับพวกขวดน้ำอัดลมนะครับ เนี่ยมันก็เสียบเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็เวลาออกก็สไลด์เหมือนกันนะครับ ส่วนเกลียวของเขาเนี่ยมันจะเข้ากับขวดน้ำอัดลมได้นะครับ ผมลองแล้วแต่ว่า มันดูดน้ำอัดลมจนขวดบี้เลยอะ แล้วก็มันดูดแป๊บเดียวหมดเลยอะ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ค่อย work แต่ถ้าจะใช้แบบไม่เยอะ แล้วก็พื้นที่จำกัดเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับตัวหัวฉีดนะครับ เขาก็จะให้มาเนี่ยในชุดที่ผมซื้อมานะ เขาก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ย ตัวแบบปรับงอได้ อย่างนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าหัวมันบานไม่ได้ มันก็จะเป็นแหลมอย่างเดียวเลยนะ ก็จะสำหรับผมอะมันใช้งานไม่ค่อยได้จริง สำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ามันฉีดตรงๆอะบางทีเราไม่ได้ต้องการความแรงขนาดนั้นนะ แต่ตัวนี้แหละเป็นไฮไลท์แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเดียวที่ตอบโจทย์ผมมากเลย ตอนแรกผมจะซื้อแต่ตัว Pumpkin นะ แต่พอเห็นหัวเนี้ย ไปมาแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจซื้อทั้งชุดมาก็คือเพราะไอ้หัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กระเป๋าผมชอบเก็บของที่มันเป็นระเบียบ ก็เลยอยากได้กระเป๋าเข้ามานะครับ ต่อมาหัวที่เขาให้มาก็จะเป็นหัวแบบเหมือนหัวปลดไวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวที่แบบแค่สไลด์ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปนี่แบบนี้ก็ได้เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมไปใช้หัวดำเป็นหลักๆเลย หัวพวกนี้ถ้าใครต้องการนี่มา inbox มา <laughs> โอเคนะครับ แล้ว ตัวนี้ก็จะตัวตรงปืนเขาเนี่ยก็จะมีเหมือน magazine สำรองที่เก็บ magazine นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้เราใช้งานได้สะดวกนะครับ อย่างที่บอกครับผมใช้หัวดำเป็นหลักเลย นี่หัวนี้เลยนะครับ แล้ววิธีการใส่ก็คือแค่กดเข้าไปแล้วก็ หมุนครับ ก็ข้างในเป็นสปริงแข็งๆหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนหัวฝักบัว หัวหมุนเกลียวนะครับ แล้วก็แบบ มันปรับได้หลายอันมากเลยว่าจะเลือกว่ากี่องศาอะไรอย่างเงี้ย มันเลือกได้หมดเลยนะครับสำหรับผมอะหัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับโอ้ย <laughs> โอเคต่อไปเป็นหัวฉีดโฟมนะครับสำหรับท่านที่จะล้างรถลองแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับเป็นฟองละเอียด 100% เนี่ยไอ้ตัวนี้อยู่ประมาณสัก 60% ที่ใช้ได้นะครับที่คลิปที่ผมเคยรีวิวพวกตามกระบอกฉีดโฟมเนี่ยก็โอเคนะครับประมาณ 60% เทียบกับเขานะครับส่วนตัวนี้นี่แหละตัวไฮไลท์ในการล้างแอร์นะครับซึ่งผมจะต้องไปซื้อตัวแปรงมานะครับซึ่งตัวแปรงก็คล้ายๆอย่างนี้แหละก็เพียงแค่ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับก็เราก็จะแบบเข้าตามซอกได้เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้แหละเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นตัวแปรงนะครับเดี๋ยวผมซื้อมาใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นถังน้ำที่ นี่จุดเด่นของเขาก็คือมันเก็บได้ ในกระเป๋าเขาอะนะครับแต่เนี้ยผมใช้จริงเลยนะดูรอยเห็นไหมร่องรอยการใช้จริงๆนะอันนี้ผมมารีวิวแบบผมใช้จริงๆเลยนะบางท่านอาจจะแบบมีข้อมูลที่มาผมก็สามารถ support กันได้นะในใต้คอมเมนต์นะครับนี่เห็นไหมพอเก็บปุ๊บมันก็จะเรียบสนิทไปเลยนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอันก็คือกระเป๋าที่เขาแบบบล็อกมาแล้วว่า มันเป็น ระเบียบดีอะเวลาเก็บแล้วก็สุดท้ายก็คือเราหิ้วกระเป๋าใบนี้ใบเดียวไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ ปืนของเขาเคลมว่ามีอยู่ 3 เบอร์นะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เบอร์ 3 เป็นการทดสอบนะครับ ในระหว่างที่เก็บกันไปก็เมาส์มอยนะครับ จากที่ลองทดสอบใช้แล้วเนี่ย สำหรับผมนะ ในการล้างแอร์นะ ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เลย มันไม่ต้องไปนั่งต่อสายแบบให้วุ่นวายนะครับ บางทีเราไปต่างจังหวัดไปบ้านพ่อตาแม่ยายอะไรเงี้ย เราพกแค่เครื่องนี้เล็กๆเนี่ย กระเป๋าเล็กๆเนี่ย ไปมีถังน้ำ2ใบก็คือถังน้ำหลักของที่อยู่ในนี้แหละ ไอ้ดำๆเนี่ยที่มันพับได้เนี่ยใบหนึ่ง แล้วก็ถังน้ำทิ้งอันหนึ่งก็สามารถล้างแอร์ได้ละ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเสียบปลั๊กหรือว่าหาสายยางต่อให้วุ่นวายเลยเนี่ย แค่ใบเดียว จบล้างแอร์สะอาดได้เลยนะ เดี๋ยวล้างให้ดูดีกว่า เนี่ยหลังจากที่เก็บเสร็จเรียบร้อยมันก็อยู่เนี่ยในกระเป๋าแค่นี้ครับ แล้วก็เอาไปไหนมาไหนง่ายมาก นี่เดี๋ยวลองล้างแอร์ อันนี้ผมเปิดล้างจริงๆให้เลยนะ ดูเห็นไหม ดูความแรงของเขา อันนี้ผมชอบปรับองศาประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็โอเคเลย สำหรับผม ผมรู้สึกว่า มันตอบโจทย์มากเลย นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเทียบกับตัว 100 บาร์ของ Sensano ให้ดูนะ ซึ่งยังไงอ่ะก็สู้ไอ้100 บาร์ไม่ได้หรอก เพราะ100 บาร์มันแน่นอนเครื่องมันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ความแรงมันค่อนข้างละเอียดมากกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ลองทดสอบเปรียบเทียบ คู่กันเลยนะครับ ก็พบว่ามันใช้ได้ อันนี้ผมแอบทำไอ้ตัวแผ่นอะคริลิกเอามาเผาไฟแล้วก็งอๆนะ นี่เอามาให้ดูเผื่อเป็นไอเดีย เผื่อเป็นไอเดีย เวลาล้างแบบสอดเข้าไป มันก็จะง่าย เนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัว Pumpkin ผมก็จะไปซื้อข้อต่อมาต่อแบบเนี้ย ก็สุดท้ายผมว่าโดยรวมที่ทดลองใช้นะครับ แล้วก็ทดลองฉีดเนี่ย สรุปว่าใช้งานได้ไม่แพ้เครื่องที่ตัวที่มีสายเลยนะครับ แล้วก็กระทัดรัด พกพาไปไหนสะดวกนะครับ อันนี้ตอบโจทย์เลย อันนี้ฉีดให้ดูใกล้ๆนะ ว่ามันสามารถ ทำได้ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ช่างเทคนิคก็ขอรีวิวเจ้าตัว Pumpkin ประมาณนี้ เดี๋ยวที่สัญญาไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือรื้อเจ้าตัววงจรให้ดู เดี๋ยวผมลองถอดออกมาให้ดูนะครับ เนี่ย เจ้าตัว แปลง ระหว่างแบต Dewalt ของที่เรามีนะครับ ไปใส่กับตัว Pumpkin นะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ลองรื้อออกมาให้เห็นเลยว่าข้างในมันมีวงจรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง เปิดฟึ่มออกมานะครับ ก็เป็นแผ่นปริ้นแล้วก็ เป็นตัวขั้วมันเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีวงจรอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับ เหมือนแปลงจาก ฝั่งแบตเตอรี่ของ Dewalt น่ะไปเข้าไฟตรงๆของ ตัว Pumpkin เลยนะครับ ซึ่ง ก็โอเคนะ มันเหมือนเราเอาสายไฟแปลงเข้าไปตรงๆเลย ไม่ได้มีวงจรป้องกันอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวแปลงนะครับ แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้แปลง แนะนำให้ใช้ของเขาจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าท่านใดมี แล้วผมเองเนี่ย ผมเป็นผู้ใช้งานเนี่ย ผมใช้จริงๆนะครับ ก็มันใช้ได้นะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะ มันใช้ได้ดีด้วยนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเหมือนผมไม่ค่อยแนะนำหรอก อะไรที่มันไม่เป็นมาตรฐานนะครับ แต่อันนี้เราสายช่างเรารู้กันอยู่นะครับ ว่าอะไรที่มันพอได้ แล้วเราก็ดูแล้วว่าวงจรข้างในมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มันแค่เป็น เอาจากแบตเตอรี่ตรงๆขั้วบวกไปใส่ตัว Pumpkin ขั้วบวกขั้วลบก็ไปใส่ขั้วลบแค่นั้นครับ เนี่ยมันก็แค่สอดเข้าไปเฉยๆตรงๆเลยเนี่ยจึ๊บ <laughs> แต่ว่าของ Dewalt เนี่ยเขาก็จะมีระบบป้องกัน Pumpkin เขาก็จะมีระบบป้องกันของเขาถ้าเป็นของเขาเองนะ แต่ถ้าไม่มีทางเลือกหรือว่าอยากจะประหยัดเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ นี่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ส่วนร้านที่ผมซื้อมานะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นร้านที่สั่งมาใน Shopee นะครับ ก็ รับรองว่าได้ของตามที่ผมซื้อมานี่แหละ ตามที่รีวิวเลยนะครับ
หมดเวลาของช่างเทคนิคแล้วนะครับ วันนี้ทุกท่านสามารถติดตามรับชมช่างเทคนิคผ่านช่องทาง YouTube และ Facebook และสำคัญที่สุดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทำวิดีโอดีๆมาให้ท่านรับชมในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ